สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาทำนายดวงให้กับราศีมังกรในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนนี้เปิดไพ่ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สถานการณ์ทั่วไปของชีวิตของคุณนะในเดือนนี้ ราศีมังกรเนี่ยอาจจะมีความคิดวิตกกังวล และก็มีอารมณ์อ่อนไหวมากเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตคุณ ทำให้คุณต้องครุ่นคิดถึงมันนะนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับคนรอบข้างนะ ไพ่ขึ้นโดดเด่นในเรื่องเกี่ยวกับการทำอะไรลับหลังที่คุณไม่สามารถไว้ใจได้ คุณอาจจะพบเจอกับความจริงบางอย่าง แล้วตัวคุณเองเนี่ยก็รู้สึกสะเทือนใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะ แต่ว่าคุณก็สามารถควบคุมอารมณ์ได้ดี คนรอบข้างของคุณเนี่ยอาจจะสร้างปัญหาให้มันเกิดขึ้นแหละ แล้วก็ในเดือนนี้คุณก็ตัดสินใจครั้งสำคัญเลยนะคะ ว่าคุณอาจจะต้องเข้ามาควบคุมบางสิ่งบางอย่าง โดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับเงินทองนะคะ ที่มันจะเกี่ยวข้องกับตัวคุณด้วยในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันไม่สมเหตุสมผล หรือในเรื่องเกี่ยวกับการใช้เงินรายรับรายจ่ายที่ไม่สมดุล คุณจะมีการตัดสินใจนะคะ ครั้งสำคัญที่จะต้องเข้ามาดูแลสถานการณ์การเงิน การที่คุณเข้ามาเนี่ย คุณจะต้องใช้เหตุผลในการพูดคุยนะคะ ปรับความเข้าใจ เข้ามาแก้ไขปัญหาด้วยเหตุผลนะ ซึ่งถ้าคุณสามารถทำได้โดยที่คนรอบข้างรับฟังคุณนะนะ ใช้อำนาจของคุณในทางที่ถูกต้องเนี่ย ก็คิดว่าทุกฝ่ายเนี่ยจะร่วมมือกันแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนะ สถานการณ์มันจะดีขึ้น แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าโอเคมากขึ้นมีความสุขแฮปปี้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ ก็คือในเดือนนี้อ่ะคุณจะต้องเหมือนจากอยู่เบื้องหลังนะคะ หรือว่าให้คนอื่นทำสิ่งต่างๆแทนคุณเนี่ย คุณจะต้องเหมือนมาทำหน้าที่นี้ด้วยตัวของคุณเองแล้วล่ะ อาอาจจะขึ้นมาบริหาร หรือว่าขึ้นมาจัดการในปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยตัวของคุณเอง โดยที่คนรอบข้างเนี่ยเขาก็เชื่อฟังคุณ เพราะว่าความมีเหตุผลของคุณ แล้วก็ความเด็ดขาดของคุณนะคะ ใช้ความการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดให้เป็นประโยชน์นะในเดือนนี้นะคะ เปิดไพ่เกี่ยวกับจักรวาลนะคะ ขึ้นมาเสริมในเดือนนี้นะคะ ไพ่ก็ขึ้นมาว่า พยายามอย่าให้ความเชื่อมั่นในสิ่งผิดๆนะเข้ามาขวางทางคุณนะ คือพยายามรับฟังคนรอบข้างนะคะ รับฟังเหตุผล รับฟังความคิดเห็นจากคนรอบข้างด้วยนะ อย่าใช้ความคิดเห็นของคุณคนเดียวในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้น แล้วก็อุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นกับคุณนะมันคือบททดสอบนะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ย่อท้อนะคะ ต่ออุปสรรคต่างๆที่มันขวางทางคุณอยู่เนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยเออมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วไพ่ก็แนะนำอีกว่าให้ใช้สมาธิโฟกัสกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้สมองคิดไตร่ตรองให้ดีในการแก้ปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณในเดือนนี้นะคะ เปิดไพ่ขึ้นมาเสริมนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ก็ขึ้นมาว่าในเดือนนี้นะ ราศีมังกรจะต้องมีการตัดสินใจครั้งสำคัญนะคะ ตัดสินใจว่าคุณต้องการอะไรจากความรักอะตัดสินใจให้เด็ดขาดแล้วก็ให้เคลียร์ไปเลยนะ แล้วสิ่งที่คุณต้องการนะมันจะมาถึงในไม่ช้านี้ อะไรที่เป็นเรื่องผิดพลาดในอดีตให้คุณเรียนรู้แล้วก็ให้อภัยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหากับคนรักอยู่ แล้วเขามาขอโทษคุณเนี่ย เขามาเอ่อยอมรับสำนึกผิดในสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย สิ่งที่คุณทำได้ก็คือให้อภัยนะคะ จะทำให้ชีวิตรักของคุณเนี่ยดีขึ้น ทำให้คุณสบายใจขึ้นด้วยแหละ แล้วก็คุณจะตัดสินใจยังไงเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณแล้วนะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะ มันทำได้เพียงอย่างเดียวคือให้อภัยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าชีวิตรักของคุณเนี่ย มันยังทำให้คุณมีความสุขอยู่นะ พยายามที่จะเติมความหวานให้แก่กัน พยายามที่จะเติมช่วงเวลาดีๆให้แก่กันนะ อาจจะไปเที่ยวกันหรือว่าไปทานอาหารด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ทำชีวิตรักให้โรแมนติกมากขึ้นนะ แล้วมันจะส่งผลดีต่อคู่ชีวิตและตัวคุณเองนะคะ เปิดไพ่นางฟ้าขึ้นมานะคะ ไพ่ก็แนะนำว่าในเดือนนี้นะ ถ้าเกิดว่าคุณมีความรู้สึกว่าอยากที่จะหาข้อมูลหรือว่าคำแนะนำดีๆเนี่ย การอ่านหนังสือสักเล่มหนึ่งเนี่ยอาจจะช่วยคุณได้นะคะ หนังสืออาจจะมีข้อความนะคะที่ทำให้เกิดแรงบันดาลใจดีๆ หรือมีคำตอบที่คุณค้นหาอยู่ก็ได้นะคะ แล้วนางฟ้าก็บอกอีกว่าในเดือนนี้พยายามที่จะปล่อยวางในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตคุณแล้วนะ คุณรู้นะคะว่าวัตถุประสงค์ของชีวิตของคุณตอนนี้คืออะไร เป้าหมายของคุณคืออะไรอ่ะ เออ แล้วอะไรที่ไม่ตอบโจทย์คุณอีกแล้วอ่ะ ให้คุณปล่อยวางสิ่งเหล่านั้น แล้วก้าวไปสู่จุดหมายของคุณนะคะ สุดท้ายไพ่ก็บอกว่าในเดือนนี้คุณจะมีความเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะ คุณจะมีความเด็ดเดี่ยวกล้าตัดสินใจนะคะ เพราะมันมาจากจิตวิญญาณของตัวคุณเองอะพยายามรับฟังในสิ่งที่อยู่ในใจของคุณนะ เพราะว่ามีตัวคุณคนเดียวเท่านั้นนะคะ ที่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตอนนี้คุณจะต้องทำอะไรนะคะ คุณต้องการอะไร แล้วคุณจะต้องเดินไปในทางไหนนะคะ เปิดไพ่เกี่ยวกับโชคลาภของราศีมังกรในเดือนนี้นะคะ ไพ่ก็ขึ้นมาว่าคุณอาจจะมีโชคลาภมาจากคนที่อายุน้อยกว่านะ เป็นคนที่ค่อนข้างหัวการค้านะคะ ทำอะไรหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง แล้วก็คิดวางแผนในเรื่องเกี่ยวกับการบริหารเกี่ยวกับการเงินได้ดีนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะนำพาเงินทอง นำพาโชคลาภมาให้คุณได้นะ อีกอย่างหนึ่งก็คือขึ้นเกี่ยวกับคนที่มีอายุมากกว่าคุณ คนที่มีอำนาจเหนือคุณนะไพ่แนะนำว่าอย่าพยายามขัดแย้งกับคนที่มีอายุมากกว่า คนที่มีอำนาจเหนือคุณนะคะ เพราะว่าไม่มีประโยชน์เลยอะที่คุณจะไปขัดแย้งกับเขานะ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเชื่อฟังนะคะ เชื่อในสิ่งที่เขาแนะนำเนี่ย มันอาจจะมีประโยชน์กับชีวิตของคุณในเดือนนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งมันอาจจะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณได้ อาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับเงินทองอย่างเดียวอะค่ะ แต่อาจจะหมายถึงแนวทางแก้ปัญหาหรือว่าสิ่งดีๆนะคะ ที่คนที่มีอำนาจเหนือคุณหรือเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณ อายุมากกว่าคุณเนี่ย เขาจะแนะนำคุณได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยอย่าพยายามขัดแย้งกับคนที่มีอายุมากกว่านะคะ ในเดือนนี้ เลขเสี่ยงโชคของคุณมีเลข ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ นะคะ แล้วก็ ศูนย์ห้า นะคะ ในเดือนนี้ก็ขอจบคำทำนายของราศีมังกรไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ